ตอบคำถามสำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัว และนะครับไพ่อยากจะบอกปู่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรลูกหลาน ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดีปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดสำหรับท่านที่อยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับกดจิ้มเข้าไปนะครับ นะครับใน เลทนี้นะครับ นะฮะ ใครอยากเรียนโหรนะครับกดจิ้มเข้าไปนะครับเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือนลูกหลานว่านะครับ อันแรกนะครับก็ ช่วงนี้นะครับอะไรที่เสี่ยงอะไรอันตรายนะครับขอให้ตัวคุณระมัดระวังให้ดีนะครับอย่าไปเสี่ยงอย่าไปทำอะไรนะครับที่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับการไปในที่ต่างๆที่ไม่ปลอดภัยนะครับก็แนะนำว่านะครับควรจะระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะสูญเสียนะครับอาจจะเสียใจเสียความรู้สึกนะครับบางทีก็อาจจะเกิดบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นในการเลือกในที่ไปนะครับในที่ที่จะไปต้องระมัดระวังให้ดีนะครับระวังอุบัติเหตุระวัง จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้นะครับ ใบที่2นะครับสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดีขึ้นนะครับก็ขอให้ ตั้งใจนะครับอดทนนะครับเพื่อเราจะสำเร็จนะครับขอให้ทำดีอยู่แล้วก็ทำดีเหมือนเดิมนะครับใครที่ไหว้พระสวดมนต์นะครับแล้วก็ หมั่นเติมบุญเติมกุศลนะครับไหว้เจริญภาวนานะครับใส่บาตรนะครับสวดมนต์นะฮะ บริจาคทรัพย์นะครับ ต่อน้ำต่อไฟนะครับหยอดตู้เหรียญก็ขอให้ทำไปนะครับสิ่งต่างๆที่ทำอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่าไปคิดน้อยใจอนาคตนะครับ บุญเมื่อเติมเต็มแล้วนะครับต่อไปนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามานะครับอย่าทดท้ออย่าท้อถอย ต่อมานะครับตัวคุณนะเป็นคนใจอ่อนนะครับใครเขา ลำบากก็สงสารเขาไปเรื่อยเลยนะครับบางทีนะครับเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดตรงนี้เราต้องระมัดระวังดีๆนะครับเอ็นดูคนอื่นเอ็นดูตัวเราบ้างนะครับตรงนี้เราจะได้นะครับไม่ชอกช้ำนะครับแล้วก็เมื่อเราเองยืนได้นะครับยังไงเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับบางคนเราก็ลำบากเขาก็ลำบากยิ่งแย่กันไปใหญ่เลยนะครับอันนี้ปู่บอกไว้ ช่วงนี้นะครับมีการติดต่อมีการสื่อสารนะครับสิ่งที่ติดต่อสื่อสารนั้นจะทำเงินทำทองทำรายได้ให้ตัวคุณนะครับมีหลายคนนะครับมีเกณฑ์ไปสมัครเป็นนายหน้าขายนู่นนี่นั่นนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ในเรื่องของการติดต่อเจรจาตัวคุณเองมีสาริกาลิ้นทองนะครับพูดใครใครก็ฟังพูดใครใครก็รักพูดใครใครก็หลงนะครับขอให้ปรับปรุงในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์และคำพูดคำจานะครับให้มีอะไรต่างๆที่ทำให้มีเสน่ห์ในตัวคุณนะครับซึ่งคน เองนะครับได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเสียนะครับในการได้ดาวพระพุธนะครับก็คือว่าจะซื้อของออนไลน์สะบั้นหันแหลกเลยนะครับบางทีก็ F ไว้ก่อนนะครับพอถึงเวลาปุ๊บก็กดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะในตรงนี้ปู่เตือนนะครับก็ค่าใช้จ่ายมันจะมาจากทางออนไลน์ซะเยอะนะครับ ความอดทนนะครับความอดกลั้นแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรการเติมบุญเติมกุศลนะครับสุดท้ายนะครับจะทำให้ตัวคุณมีความมั่นคงตัวคุณมีความสำเร็จนะครับในตัวนี้นะครับก็ ขอนะครับบารมีปู่นะครับให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดนะครับใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็กดจิ้มเข้าไปนะครับอาจารย์ก็พร้อมนะครับที่จะช่วยเหลือช่วยดูแลนะครับลูกศิษย์ทุกคนนะครับเพื่อเราเองนะครับจะหาแนวทางป้องกันแนวทางแก้ไขในเรื่องดวงชะตานะครับที่มีปัญหา อาจารย์หนูติดขัดหนักมากแนะนำเลยครับมาเปิดดวงชะตานะครับเพื่อไขวิบากกรรมนะครับเพื่อแก้ปัญหาชีวิตต่างๆให้กับตัวคุณ